สวัสดีครับนี่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระจกปลายแฮนด์นะครับผมก็ได้สั่งกระจกมาจากแอปส้มนะครับ เป็นกระจกปลายแฮนด์ ผมก็ได้รื้อไอ้ตัวนี้ออกละ ที่มันจะเป็นตุ้มปลายแฮนด์นะครับ นี่ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนปลอกแฮนด์ด้วย ตุ้มปลายแฮนด์นะครับการรื้อของผม นี่เป็นตุ้มปลายแฮนด์เดิม นะฮะ มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม ถ้าตุ้มปลายแฮนด์เดิมนะครับของเจ้า CB 650นะครับมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้อยู่ช่องนี้ เราก็ตอกมันออกมานะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กบางๆก็ตอกออกมามันก็จะโล่งประมาณนี้นี่เลย ทีนี้เราจะมาใส่ปลอกแฮนด์กัน นี่ฮะการใส่ปลอกแฮนด์เราก็จะใช้ โซเน็กนะครับน้ำมันอเนกประสงค์เป็นตัวช่วย ปลอกแฮนด์ที่ผมซื้อมาครับ เราจะใส่ข้างนี้ก่อน ประมาณ เราก็ฉีดโซเน็กเข้าไป เราก็ชโลมโซแนกไปให้มากที่สุดนะครับ จะได้ดันง่ายๆประมาณนี้ นี่นะครับกันผมก็ถอดไอ้ตุ้มปลายแฮนด์ออกนะครับ โดยที่เราถอดประกับเบรก ประกับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เราก็เลื่อนตัวนี้เข้ามามันก็จะมีตัวที่ตอก ตัวนี้แล้วผมก็ตัดไอ้ตัวนี้ออกเพื่อที่จะใส่ปลอกแฮนด์อันใหม่เข้าไป นะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะ ใส่ กระจกปลายแฮนด์เข้าไป ของ Racing Power มันจะมีตุ้มแฮนด์ให้ โอเค อันนี้ตุ้มแฮนด์เดิมอันนี้ตุ้มแฮนด์ของกระจกปลายแฮนด์จะเป็นแบบนี้ เวลาขันแล้วมันก็จะมี แฉกออกมาทำให้มันแน่นขึ้น เสร็จแล้วนะครับหนึ่งข้างเห็นไหม เดี๋ยวผมก็จะมาขันตรงนี้ให้มันแน่นอันนี้ก็ยังปิดได้เหมือนเดิม มาดูข้างซ้ายครับ ใช้แบบนี้ นี่เป็นข้างซ้าย เราก็ขันให้มันบานนิดนึง <coughs> นะครับ จากนั้น เราก็จะปรับกระจกตัวนี้นะครับ ก็คือปากตรงนี้ ได้ แล้วเราก็เอามาประกบกับตัวนี้ แต่จริงๆผมไม่อยากให้มันดิ้นผมจะใส่ยาง ในสักหน่อย เพราะเมื่อกี้ตัวนั้นขันไปแล้วมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เป็นยางในจักรยาน เป็นยางในมอไซค์นะครับ เราก็ตัดให้พอดีหน่อย น่าจะแน่น ตัวนี้ประกบเลย แล้วก็ใส่น็อต แน่นเกินไปอ่ะ เราก็ตัดออกครึ่ง และนี่ก็หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเนี่ย <coughs> จบไปเห็น ประมาณนี้นะครับ อันนี้ นะครับบิดได้ปกติ มุมมองการนั่งก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะเอาออกไปเทสให้ดู ตอนนี้ฝนมันตก นี่เลย ตั้งเสร็จแล้ว จบปลายแฮนด์ ประมาณนี้นะครับ โอเค